ไปกันต่อที่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูนำพุทธศาสนิกชนนะคะร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์รับฟังพระธรรมเทศนาและปฏิบัติธรรมเนื่องในงานประเพณีสักการะหลวงปู่ขาวอนาลโยงานวันกตัญกตัญญุตาบูชาคุณพระบูรพาจารย์วัดถ้ำกองเพลค่ะ ภายในศาลาพระอุโบสถวัดถ้ำกองเพลตำบลโนนทันอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนายสุรศักดิ์อักษรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูนำผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมกิจกรรมในงานประเพณีสักการะหลวงปู่ขาวอนาลโยงาน งานวันกตัญกกตัญญุตาบูชาคุณพระบูรพาจารย์วัดถ้ำกองเพลและงานส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพระราชภาวนาวชิรากรหรือหลวงปู่อินทวาย สันตัด ขออภัยค่ะสันตุสโกรักษาการเจ้าอาวาสวัดถ้ำกองเพลเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และเป็นองค์ประธานแสดงพระธรรมเทศนาจำนวนหนึ่งกันโอกาสนี้คณะสงฆ์ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และนำผู้ร่วมปฏิบัติพิธีเจริญจิตภาวนาด้วย
สำหรับงานประเพณีสักการะหลวงปู่ขาวอนาลโย งานวันกตัญญุตาบูชาคุณพระบุรพาจารย์ วัดถ้ำกองเพลและงานส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในวันพรุ่งนี้นะคะ หรือว่าวันนี้นะคะ เวลา เจ็ดนาฬิกาค่ะ จะมีพิธีทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์พิธีสักการะหลวงปู่ขาวอนาลโย หลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโต และพิธีเวียนเทียน และในเวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะ จะมีพิธีทอดผ้าป่าสมทบทุนสร้างพิพิธภัณฑ์ปฏิฐาพระธุดงคกรรมฐาน หลวงปู่มั่นภูริทัตโตค่ะ โดยมีผู้มีจิตศรัทธานะคะ สามารถร่วมทำบุญทอดผ้าป่าด้วยตนเอง หรือโอนผ่านบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่บัญชี สี่ศูนย์เก้า ห้าเจ็ดหนึ่งสอง สองหนึ่งแปด หรือบัญชีธนาคารกรุงเทพค่ะ เลขที่บัญชี เจ็ดหกแปด เจ็ดเจ็ดแปดเก้า ห้าเก้าเก้า ค่ะ ชื่อบัญชีเพื่อพิพิธภัณฑ์กรรมฐานค่ะ